สวัสดีเพื่อนๆ เช้ามาเราต้องล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟันใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ ใครที่ใช้ยาสีฟันตามท้องตลาดนะคะ ทิ้งไปเลยค่ะ หันมาใช้ของสุเรียนนะคะสไมล์ออนค่ะ นี่ค่ะหลอดใหญ่ๆขาวๆนะคะ ใช้นิดเดียวเท่าเม็ดข้าวโพดค่ะ ใครที่ปวดฟัน มีหินปูนเหงือกบวม ปากเหม็นนะคะนี่ค่ะ ฟันโยกฟันผุนะคะ ปวดฟันเสียวฟันใช้ได้หมดเลยค่ะนี่ค่ะ สารพัดประโยชน์ในหลอดเดียวกันนี่ค่ะเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูค่ะนี่ค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะนี่ค่ะ หลานฉันเมื่อก่อนปวดฟงปวดฟันพาไปถอน หมอก็นัดไปทีนึงเดือนหนึ่งไปถอนเล่มหนึ่งเดือนหนึ่งไปถอนซี่หนึ่งเงี้ยโอ้โห ไม่มีคนจะพาไปเลิกไม่ไปเลยค่ะ ฟันเขาก็ผุเนาะเขาก็ร้องห่มร้องไห้กินข้าวไม่ได้ เพื่อนฉันก็มาแนะนำว่าแกลองให้หลานแกใช้อันนี้สิเขาว่างี้ก็เลยลองดูค่ะ ก็ใช้แค่นิดเดียวนะคะ ผู้ใหญ่ก็ใช้เท่าเม็ดข้าวโพดเด็กก็น้อยลงมาอีกหน่อยนึง เพราะว่ามันจะออกเผ็ดๆนิดๆนะคะนี่ค่ะ แต่ว่าพอตั้งแต่หลานฉันแปรงนะคะ โอ้โห ทุกวันนี้ไม่เคยบ่นเลยค่ะว่าปวดฟัน ฟันที่เป็นตอตอมันก็หลุดออกมาเองค่ะนี่ค่ะ ดีสุดยอดเลยค่ะ แล้วใครที่เป็นริดสีดวงนะคะ คุณลองใช้ดูนะคะนี่ค่ะ เพราะแฟนฉันใช้อยู่ค่ะนี่ค่ะ เขาบอกว่าริดสีดวงมันหายไปแล้วที่มันออกมาเป็นเดือยเหมือนเดือยไก่อะค่ะ เขาบอกว่าไม่มีแล้วหายไปแล้ว เขาบอกว่าใช้ยาสีฟันนี่แหละค่ะ ใช้ดูคุณดูสิคะ สารพัดประโยชน์นะคะเพื่อนๆหลอดแค่100 กว่าบาทเอง ใครสนใจทักทายนะคะ มีของดีมาเล่าสู่กันฟัง ใช้ดีแล้วบอกต่อค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะ